ฮัลโหล สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Clone K Channel นะฮะ กลับมาพบกันในวันนี้นะครับ อยู่กันใน Home Sweet Home Survive นะฮะ วันนี้ครับ เดี๋ยวเราลองมารีวิวเซอร์อีกตัวหนึ่งเลยแล้วกันนะครับ เมื่อครั้งที่แล้วนะฮะ เรารีวิวเซอร์สาวสวยนะครับ อย่างน้องเจนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ แต่เดี๋ยวในวันนี้นะครับ เรามาลองรีวิวผัวจ๋าช่วยเจนด้วยนะฮะ นั่นก็คือหนุ่มติมคนนี้เลยครับ หนุ่มติมของเรานะครับ มาพร้อมกับค่า stat ดังนี้นะฮะ ค่า HP 2 ขีดครับ Stamina 3 ขีด แล้วก็ Expertise อยู่ที่ 2 ขีดครับ HP ของหนุ่มติมมี 2 ขีดนะฮะ นั่นก็ทำให้หนุ่มติมเนี่ยพอที่จะอึดนะครับ แทงแล้วก็สามารถที่จะสู้กับผีภายในเกมได้นะฮะ ส่วนค่า stamina นะครับของหนุ่มติมมาถึง 3 ขีดด้วยกันนะครับ ซึ่งผมก็ว่าอยู่ในระดับดีเลยทีเดียวนะครับ ถึงแม้จะไม่เยอะเท่ากับสาวเจนนะครับ 4 ขีดนะครับ แต่ว่า 3 ขีดเนี่ยมันก็เพียงพอแล้วนะครับ เพราะว่าเขามีค่า HP ที่มากกว่าสาวเจนตั้ง 1 นะครับ มันก็มาชดเชยกันได้นะฮะ ส่วนต่อไปนะครับ Expertise ครับ Expertise ก็คือเวลาที่ skill check เด้ง มันจะทำให้ skill check เนี่ยหมุนช้านะครับ เราจะได้กด skill check ได้ง่ายๆนะฮะ ของหนุ่มติมต้องบอกว่ากลางๆนะครับ อยู่ที่ 2 ขีดนะฮะ ก็ไม่ช้าไม่เร็วจนเกินไปนะครับ ก็พอที่จะทำให้เพื่อนๆเนี่ยกด skill check ได้นะครับ ก็ต้องบอกนะครับ ดูจากค่า stat ของหนุ่มติมนะฮะ ก็คิดว่าเขาน่าจะถูกบิวมาให้เป็นสายสู้กับผีนะครับ เป็นสายบู๊เลยนะฮะ HP ที่มีค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ stamina ที่อยู่ในระดับดีเลยทีเดียวนะครับ คิดว่าถ้าเกิดใครชอบบู๊น่าจะต้องเลือกหนุ่มติมมาเล่นนะฮะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูความสามารถต่อไปนะครับ นั่นก็คือ Active Perk ของหนุ่มติมกันเลยดีกว่าครับ Active Perk ของหนุ่มติมนะครับ มีชื่อว่า Nano Metal Knife นะฮะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนเล่น Home Sweet Home Part 2 มานะครับ ก็รู้เลยนะครับว่าหนุ่มติมเขามีอาวุธคู่ใจนะฮะ นั่นก็คือมีดลงอาคมนะครับ และในภาคนี้นะครับ ภาค Survive นี้นะครับ หนุ่มติมก็ไม่ลืมที่จะหยิบมาใส่เป็น perk ของเขานะฮะ ความสามารถนี้นะครับ นั่นก็คือเมื่อไหร่ก็ตามนะครับ ที่หนุ่มติมไม่มีไอเทมอยู่ในมือนะครับ ภายในระยะเวลา 25 วินาทีครับ หนุ่มติมก็จะสร้างมีดหมอขึ้นมาถือนะครับทำให้เขามีอาวุธนะฮะ โดยที่ไม่จำเป็นที่จะต้องไปไล่หาไอเทมในกล่องเลยนะครับ หรือถ้าจะให้แปลง่ายๆเลยนะครับ หนุ่มติมสร้างอาวุธใช้เองได้นะครับ ทุกๆ 25 วินาทีที่เราไม่ถือไอเทมนะครับ ส่วนวิธีการใช้ความสามารถของมีดหมอนะฮะ เพียงแค่คลิกซ้ายเท่านั้นเองนะครับ หนุ่มติมก็จะเคลี้ยงมีดออกไปนะครับ เป็นระยะไกลด้วยนะ ไม่ใช่ระยะใกล้นะครับ แต่ว่ามี stack อยู่ที่ 1 อันเท่านั้นนะครับ และหลังจากที่เราใช้ไปแล้วนะครับ ก็ต้องรออีก 25 วินาทีนะครับ หนุ่มติมถึงจะสร้างมีดหมออันใหม่ขึ้นมาใช้นะครับ แต่ว่าสามารถที่จะใช้ได้เรื่อยๆภายในเกมนะครับ แค่เพื่อนๆเนี่ยไม่ถือไอเทมภายในมือนะครับ เราก็จะสามารถมีมีดหมอมาใช้ได้แล้วครับ ส่วนความสามารถของมีดหมอนะครับ ถ้าเราเขวี้ยงไปโดนผีภายในเกมนะครับ เจ้าผีที่โดนเขวี้ยงไปก็จะติด stun นะครับ ซื้อเวลาให้เราได้นะครับทำให้เราเนี่ยสามารถหนีต่อได้นะครับ หรือว่าเราสามารถที่จะช่วยเพื่อนจากการโดนไล่ล่าได้นะครับ แม้เป็นระยะเวลาสั้นๆนะครับ แต่อย่างน้อยมันก็ซื้อเวลาแล้วก็ป่วนฆาตกรได้ดีเลยทีเดียวนะฮะ อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับ เข้าตาจนอาวุธก็ไม่มีแล้วนะครับทำอะไรไม่ได้แล้ว ไม่เป็นไรครับเคลี้ยงมีดหมอใส่ไปเลยนะฮะรับรองครับ ยื้อเวลาแล้วก็ช่วยชีวิตไว้ได้แน่ๆครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับความสามารถของหนุ่มติมนะฮะต้องบอกเลยนะครับ ถ้าคนไหนชอบสายบูนะครับ พลาดไม่ได้นะครับ เลือกมาเล่นได้เลยนะฮะหนุ่มติมนะครับ โอเคนะครับ ผมก็ต้องขอจบการรีวิวหนุ่มติมเซอร์คนที่ 2 ไว้เพียงเท่านี้นะฮะและเดี๋ยวครั้งหน้าเรากลับมาเจอกันใหม่ใน Home Sweet Home Survive ครับ ส่วนยังไงวันนี้ สวัสดีครับ